ตอนนี้ สี่โมงแล้วทุกท่าน เออ เนี่ยต้องรีบกลับก่อนฮะ ว่าจะต้องไปโรงพยาบาลอีก เกินเวลาเลยวันนี้ กลับช้าหนึ่งวัน ไม่เป็นไรแล้ว พ่อปลอดภัยแล้วล่ะ แต่ว่าเราจะค่ำเท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวรีบ อ่า ขัดปูน แล้วก็กลับบ้านนะทุกท่าน มา รีบขัดก่อน เพราะมันจะค่ำแล้ว อ่ะ ปิดงานนะพี่น้อง ปิดงานปูน รีบขัดแล้วก็รีบกลับนะพี่น้อง อืม อ่ะ สาดน้ำใส่อีกสักหน่อย รู้สึกจะแห้งๆไป เหม็นเยี่ยวของอาม อามชอบมาเยี่ยวตรงนี้เอาท่าน วันนี้ได้สามแผง สามแผงเล็ก เพราะว่าผสมปูนเองเนาะ ผสมเองร่อนเอง มันอาจจะไม่ได้เยอะ เหมือนที่เคย ปกติพี่ชายคนบ้าเห็ดจะ ผสมให้ ถ้าแกไม่มาก็ขาดคนงานเลย ได้วันละนิดเอา ไม่เป็นไร สงสัยต้องบอกให้อามย้ายที่เยี่ยวกันเลย เหม็นเยี่ยวมากเลย ย้ายชั่วคราวช่วงนี้ โอเค เรียบร้อย โอ้น้ำหมดพอดี อืม เหลือ เอาไม้กวาด กวาดนะทุกท่าน อืมห้องน้ำไม่ได้ฉาก ผมยังทำให้มันได้ฉากได้เฉยเลย เออสุดยอดเลย ซึ่งตอนแรกมันไม่ค่อยได้ฉากนะทุกท่าน พอเราฉาบให้มันเสมอกัน มันก็ได้ฉากเหมือนกัน เออ ฝากไว้ที่นี้ทุกท่าน สวัสดีครับ